ขอประกาศนะครับพี่น้องเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเหรียญแบบนี้ ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกทุกท่านในวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคาห้าบาทส่วนใหญ่ล้วนจะเป็นแบบบางนะพี่น้องหลายๆคนคิดว่าเหรียญรุ่นใหม่นี้ไม่มีราคา คิดผิดนะครับคิดผิดซึ่งก็มีในหลายๆแบบด้วยกันที่มีราคาและก็มีหลายๆปีพศด้วยกันที่มีราคาแต่ส่วนปีพศใดมีราคามากน้อยขนาดไหนเราไปรับข้อมูลพร้อมๆกันกับแสงทองส่องทางในคลิปคลิปนี้หวังว่าพี่น้องคงจะรับข้อมูลกันได้ละเอียดก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญทั้งสี่เหรียญสี่ปีพศนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับกดกระดิ่งสั่นเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับในช่วงนี้นะครับพี่น้องแสงทองส่องทางนั้นก็มีงานค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันแทบจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะนำเอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆเลยทีเดียวนะครับก็เป็นงาน อ่าเป็นงานบริการนะครับพี่น้องจะต้องเดินทางทั่ว แทบทุกเขตเลยทีเดียวนะครับเป็นงานบริการนะครับหลายๆคนก็คงจะเห็นแสงทองส่องทางนั้นไปนั่งไลฟ์สดหรือว่าไปนั่ง ถ่ายรูปในแต่ละพื้นที่เนาะอ่าก็คงจะเห็นกันอยู่นะครับตอนตอนนี้นี่ก็คือแทบจะไม่มีเวลาเลยนะครับ อ่าก็ขอประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วย เรามาที่ข้อมูลของเหรียญ ชนิดราคาห้าบาท การเก็บนะครับพี่น้องการเก็บเหรียญทำให้เรารวยไหมถ้าเก็บเป็นมันก็รวยได้นะครับอ่าแต่รวยรวยง่ายไหมมันก็ไม่ได้รวยง่ายหรอกนะครับอ่าเก็บสะสมเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ใครรวย แต่ก็อาจจะทำให้เราพอมี อยู่บ้างเออพี่น้องนะครับการเก็บสะสมเนาะ ซึ่งหนึ่งละการออมนะครับการประหยัด นะครับพี่น้องการประหยัดกับการออมเนี่ย มันทำให้คนเรารวยไหม นะครับการประหยัดไม่ได้ทำให้คนเรารวยนะครับพี่น้องแต่มันทำให้เราพอที่จะมีเงินหรือว่ามีสิ่งของเหล่านั้นสะสมเพิ่มมากขึ้นอาจจะไม่มากหรือว่าอาจจะไม่น้อยนะครับมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเราในวันข้างหน้าเราอาจจะได้พึ่งพาอาศัย เงินก้อนนั้นก็เป็นได้นะครับพี่น้องทุกบาททุกสตางค์นั้นมัน มีค่าทั้งหมดในยุคนี้สมัยนี้การประหยัดเป็นเพียงแค่หนทางหนึ่งนะครับเป็นเพียงแค่ด้ายเส้นหนึ่งนะครับเป็นเพียงแค่ใยเส้นเล็กๆนะครับที่จะก้าวนำไปสู่ความร่ำรวยนะครับสิ่งที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ นะพี่น้องสิ่งที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ มีอยู่สองอย่าง นะครับพี่น้องมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้เราหารายได้เพิ่มให้มากที่สุด นะครับนั่นคือข้อหนึ่ง ไม่ว่าเราจะขายอะไรนะครับอย่างเช่นเราขายเฮ้ยผลไม้เนี่ยราคาเฮ้ยเท่านั้นเท่านี้เราได้วันละ หนึ่งพัน สองพัน นะครับเอ๊ะเราจะหารายได้ทางไหนเสริมนะครับก็หาเสริมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องหาหลายๆทางนะครับหลายทางรับเราก็มีอ่าเก็บเยอะขึ้นนะครับและ ส่วนข้อที่สอง ก็คือ ใช้ในเพียงส่วนที่จำเป็นนะครับหรือว่าลดปริมาณการลดปริมาณการใช้ลงไปนะครับตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป นะพี่น้อง อ่าหลายๆคนนั้นหุยเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะครับได้มาสี่แสนห้าแสน เพราะอะไรเพราะอยากได้รถเออพี่น้องไปอัดซื้อรถมาก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ที่เก็บมาสี่ปีห้าปีหมดเกลี้ยงนะครับอ่าจะให้รวยได้ยังไงคนเรานะพี่น้องอ่า ก็ จริงนะพี่น้องจริงรถเนี่ยการเดินทางต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับคนเราในสมัยนี้นะครับแต่ว่า ถ้าสถานการณ์แบบนี้ นะครับพี่น้องถ้าเราไม่มีเงินทุน ที่รองอยู่ในกระเป๋าไว้เยอะๆพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราใช้ไป หรือว่าผ่อนรถผ่อนอะไรเนี่ยที่มันหนัก นะครับมันก็อาจจะมีผลส่งผลให้เราต้องเหน็ดเหนื่อยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้หน่อยเนาะพี่น้อง เรามาที่เหรียญของเรานะครับซึ่งเหรียญชนิดราคาห้าบาทนี้นะครับเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามหลายๆท่านนั้น เลือกที่จะเก็บสะสมหลายๆท่านก็อาอาจจะไปมองในเหรียญที่มีราคาที่สูงก็ แล้วแต่มุมมองของคนนะครับความรักความชอบ ของแต่ละคนนะครับว่ารักชอบเป็นอย่างไรเนาะ อ่าก็ รักให้ถูกที่แล้วกันนะครับพี่น้องรักให้ถูกทางแล้วกันนะครับจะรักอะไรจะชอบอะไรเนาะคนเรามันรักมันชอบไม่เหมือนกันเหรียญห้าบาทนะครับเราก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยลักษณะของเขาเป็นอย่างไรนะครับเนาะส่วนด้านหลังกลางเหรียญก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งของชนิดราคาห้าบาทนะครับแสงทองส่องทางเคยเปิดรับถึงห้าร้อยเหรียญด้วยกันนะครับห้าร้อยเหรียญด้วยกันนะครับแต่เปิดรับขึ้นมาเพียงแค่ วันเดียว นะพี่น้องวันเดียวเกินเป้านะพี่น้องเกินเป้านะครับพี่น้อง เปิดเพียงแค่วันเดียวเหรียญห้าบาทปีห้าหนึ่งเนี่ยเกินเป้าเลยทีเดียวนะครับห้าร้อยเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยเหรียญเนี่ยนะครับ เออมีเยอะมากนะครับพี่น้องมีเยอะมากถึงแม้ว่าเฮ้ยเขาจะผลิตมาถึงหกล้านนะครับหกล้านเนี่ยไม่ถือว่าเยอะนะ ไม่ถือไม่ถือว่าเยอะแต่ไอ้ที่เยอะก็คืออาจจะ อ่าหนึ่งด้วยราคาที่แสงทองส่องทางเปิดรับนะครับ แต่จะมีการเปิดรับในเหรียญปีห้าหนึ่งเนี่ยอีกในไม่ช้านะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามกันด้วยนะครับ อ่าคราวนี้ก็อาจจะ คงจะไม่แตกต่างกันกับครั้งที่แล้วนะครับพี่น้อง อ่าใครเร็วนะครับใครรับข้อมูลก่อนเร็วกว่าก็อาจจะได้ขายนะครับแต่ขอจำกัดนะพี่น้อง ขอจำกัดนะครับสำหรับแต่ละท่านไม่เกินนะครับพี่น้องอ่าเราก็แบ่งๆกันออกไปนะครับคราวหน้านะขอให้ประกาศคราวหน้าก่อนนะพี่น้องอ่าอาจจะไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคลิปไหนเนาะเดี๋ยวขอรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับว่าต้องการเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะประกาศรับนะครับส่วนราคาเดี๋ยว จะตั้งราคาเอาไว้ให้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแบบบางนะพี่น้องแบบบางนะขอย้ำแบบบางนะครับ ถือว่าราคานี่มากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนี้ ก็ให้พี่น้องกดติดตามกันด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งสั่นเอาไว้นะครับพี่น้องอ่าถ้าเกิดว่าคลิปของแสงทองสองทางคลิป เหรียญปีพศนี้ลงแล้วก็มีการประกาศรับซื้อพี่น้องก็รีบ กดเข้ามานะครับแต่ขอ นะครับแต่ขอจำกัด สิทธิ์แต่ละท่านนะครับจำกัดสิทธิ์แต่ละท่านไม่เกินสิบห้าเหรียญนะครับพี่น้องไม่เกินสิบห้าเหรียญนะครับก็เอามาแบ่งกันนะครับพี่น้องอ่าแบ่งกันขายนั่นเองเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแสงทองสองทางประกาศรับออกไปปั๊บนะครับรับรองได้ว่าไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยเหรียญเนี่ยรับรองว่าเต็มหมด นะพี่น้องอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งของชนิดราคาห้าบาทนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมและอีกเหรียญนี้ด้านหน้านั้นเหมือนกันเราไปเร็วเลยนะครับพี่น้องพี่น้องจะเห็น สิ่งที่สวยงามนะครับ พี่น้องสังเกตอะไรไหม นะครับสังเกตอะไรหรือเปล่า นะครับซึ่งเหรียญนี้นั้นหลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อหรอกนะครับแล้วก็มีหลายๆคนพี่น้องหลายๆคนเอ๊ะทำไมเหรียญปกติแล้วทำไมไม่ซื้อกันนะครับอ่ามีคนหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาเหรียญปกติทำไมไม่พากันประกาศรับซื้อประกาศรับซื้อแต่เหรียญที่ผิดปกติก็เราก็มีความต้องการที่เฮ้ยอยากจะสะสมทั้งเหรียญปกติและเหรียญไม่ปกตินะครับพี่น้องเหรียญนี้พี่น้องสังเกตเห็นอะไร นะครับอ่าสังเกตเห็นอะไรนะครับ ถ้ามีความโดดเด่นหรือว่ามีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับพี่น้องมีความโดดเด่นและความชัดเจนมากกว่านี้สำหรับเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับที่ไม่ใช่นะฟังนะพี่น้องที่ไม่ใช่เป็นเนื้อพอง นะครับไม่ใช่เนื้อพองนะ แต่เป็นเนื้อเกินเออพี่น้องเนื้อเกินกับเนื้อพองนี่มันต่างกันนะ เราสามารถสังเกตได้นะครับพี่น้อง เป็นเนื้อเกินนะพี่น้องเห็นไหมพี่น้องเห็นอะไรหรือเปล่านะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับตรงพระเศียรเนี่ยเป็นเนื้อเกินนะครับของเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับซึ่งปีพศนี้เนี่ย ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้เท่าไหร่นะครับเราไปรับกัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เออพี่น้อง ปีห้าสามนั้นเป็นเหรียญติดอันดับสองของเหรียญห้าบาทรุ่นใหม่ นะครับเหรียญติดอันดับสองนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยติดอันดับสองนะพี่น้องยอดการผลิตนั้น ยี่สิบล้านสี่แสนสามพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญ นะครับจำไว้นะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญห้าบาทปีพศนี้ ที่เป็นเนื้อเกิน นะครับเป็นเนื้อเกินด้านพระเศียรเนี่ยที่มันชัดเจนนะพี่น้องที่ชัดเจนที่ไม่ใช่เนื้อพอง นะ อ่านะพี่น้องเนื้อพองพี่น้องคงจะพอรู้นะครับพองพองจากข้างในนะครับคือมันพองจากเนื้อของทองแดงนะครับด้านในนะครับมันพองออกมามันก็เป็นปูดปูดพองพองขึ้นมานะครับอ่าเนื่องจากเขาโดนความชื้นบ้างนะครับ อ่าอาจจะมีความชื้นหรือว่าเขามีอ่าสุญญากาศข้างในนะครับเวลาเขาปั๊มลงไปมันมี ช่องอากาศนะครับสุญญากาศข้างในนั้นและก็ อาจจะมีแช่หรือว่าอาจจะมีความชื้นในช่องอากาศตรงนั้นและก็ทำให้เกิดการเกิดตะกันแล้วก็พองแล้วก็ดันเนื้อออกมานะพี่น้อง อ่ามันจะสังเกตได้ง่ายนะครับ ขอประกาศนะครับพี่น้องเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเหรียญแบบนี้ที่มีเนื้อเกินนะพี่น้อง ฟังนะครับที่มีเนื้อเกิน ด้านพระเศียรเนี่ย ที่มันชัดเจน นะครับสำหรับปีห้าสามแสงทองสองทางให้เหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบเท่ากับเหรียญ ยู เอ็น ซี เลย ราคา ยู เอ็น ซี นะครับให้ราคาเท่ากับราคา ยู เอ็น ซี เลยนะครับถึงแม้เหรียญจะผ่านการใช้งานก็จะให้ในราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี สำหรับเหรียญเนื้อเกินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับพี่น้องฟังไม่ผิดไปต่อ และอีกเหรียญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับซึ่งเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญนี้นั้น พี่น้องดูดีๆนะครับพี่น้องดูดีๆ พี่น้องจะเห็นนะครับอ่าเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับมีความสกปรกอยู่บ้างนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดตะกันได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องไม่ได้มีความพิเศษปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลิตออกมาถึง สองร้อยสี่สิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่น เหรียญด้วยกัน ยู เอ็น ซี ห้าสิบ บาทส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับปีพศนี้ยังไม่มีการซื้อขายนะอ่า และก็เหรียญสุดท้ายก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะเลยก็คือปีห้าสิบนั่นเองนะครับ เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่พี่น้องถ่ายรูปส่งเข้ามาให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเก่าเนาะที่บอกนะครับพี่น้องอ่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับที่ไม่ได้มีความพิเศษหรือว่าการ error coin อะไรต่างๆนั้นที่เป็นปกตินะครับที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีการซื้อขายนะพี่น้อง อ่านะครับเข้าใจตรงกันนะครับที่มีการซื้อขายก็มีเพียงแค่ไม่กี่ปีพศที่แสงทองสองทางประกาศออกไปก็คือปีสามสิบเอ็ดแบบแผ่นนิกเกิลแล้วก็ปีสี่สิบหก สองแบบปีสี่สิบนะครับพี่น้องแล้วก็ปีห้าสิบเอ็ด นะครับปีห้าสิบเอ็ดต้องรอนะปีห้าสิบเอ็ดต้องรอรอออเดอร์สักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะประกาศออกไปนะใครเร็วก็อาจจะได้ขายอาจจะไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าเหรียญใครสวยนะครับเหรียญของใครนั้นสวยก็อาจจะรับทั้งหมด นะครับพี่น้องขอเลือกเหรียญแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับพี่น้องเยอะมากอาอาจจะได้ไม่ทั่วถึงนะพี่น้องอาจจะได้ไม่ทั่วถึงเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะครับพี่น้องอาจจะได้ขายกันไม่ทั่วถึงก็ต้องขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าโอกาสหน้ามีเยอะนะครับโอกาสหน้ามีเยอะยังไงก็ กดกระดิ่งสั่นนะครับรับข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งสั่นเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะพี่น้อง อ่าก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามสำหรับคลิปนี้แสงทองสองทางก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะครับ ครับผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ